ไปนอนแล้วมั่ง
อ๋อไม่มีโซ
เกือบแตกเกือบแตก
เฮือ
พอดีเหลือศูนย์พอดี
โอ้โหนะ
เกเหลือศูนย์พอดี
เดี๋ยวผมจะออกจาก clan KOD แล้วในเมื่อไอซันมันไม่ยอมไปเชิญคนอื่น นี่ bye bye ออกแล้วเรียบร้อยเฮ้ยนี่มาแล้วเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้ แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับหรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมนะ ก็นะครับวันนี้ผมจะมานี่ละนะครับนะมา test clan Dark King ดูผมนะซึ่งผมไม่เคยไปแบบไปอยู่ clan ไหนเลยนะ นอกจาก clan KOD หรือ King of Duo เนี่ยนะครับนะก็คือ อยู่กับกิจทัศน์มาสู้ร่วมรบกันมานานละนะครับนะยังไม่เคยออกไปไหนสัก clan หนึ่งเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้นะครับนะจะพิเศษหน่อยผมจะมา test clan Dark King นะผมนะที่มา test คือผมมา test แบบเล่นๆนะครับผมนะก็คือ ไอซันนะครับนะไอซันโต๊ดมันไม่ยอมไปทำ Pirate King มันสร้าง clan อะไรมาก็ไม่รู้ไร้สาระลูดิเลส Pirate อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีอยู่กันแค่นี้นะครับนะมีพี่เจมมีผมมี JPK มีกิจทัศน์มีไอซันเนี่ยนะครับนะ ซึ่ง ลูก clan คนอื่นเขาก็รอนะครับนะรอเข้าสาขาหนึ่งกันนะครับนะไอซันมันก็ทำอะไรของมันไม่รู้นะครับผมนะ ก็เลยแบบจะมา test clan Dark King หน่อยละกันนะครับผมนะตอนนี้อยู่กับคนใน Dark King นะครับผมนะมีโกสินนะครับคุณพอสแล้วก็สไปซี่ครับผมคุณปายแล้วก็คุณแดนใช่ไหมอันนี้ คุณแดนใช่ไหมเขาเป็นหัวสาขา2ใช่ไหมเขามีรหัสหัวสาขา2อยู่ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะนะครับนะถ้ายังไงก็ช่วยบอกด้วยนะครับนะแต่นี่คือ test เข้าสาขา2นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตึงแค่ไหนครับผมนะคน test ผมว่าน่าจะเป็นโกสินไม่ก็คุณพอสหรือไม่ก็คุณสไปซี่3คนนี่แหละนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไมค์ไปฟังเขาดูนะครับผม <laughs> โกสินหน้าเหมือนเอเลี่ยน <laughs> อะไรกันนะครับDark King เขาว่าอย่างเงี้ยเนาะเขา บรรยากาศเขาอยู่กันเขาก็จะเฮฮาเฮฮาหน่อยเนาะนะครับ
ไอ้อ้วน
อ้วนเฮ้ย ไม่ใช่ซีโอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จิรุหัวหอมแล้วอ่ะพอส
หนึ่งหนึ่งกับใครอ่ะ
มึง
ใครดีใครดี
ไอ้พอ
เลือกใครดีโหดทั้ง3คนเลย
ชิโร่เลือกอ่ะชิโร่เลือกเลยสามคนอ่ะ 25M 3คนอ่ะ
โอเค ต้องมิสเตอร์โกซินแล้วคุณคือผู้ถูกเลือก
เอ๊
ตาแรกด้วย สนามเฟรรี่นะสนามเฟรรี่นะ
ได้เลยครับผมโอเลยโกซิน
เอาเขาสู้ตรงนั้นไอ้เหี้ยเด็กมันรออะไรเนี่ย
เรื่องตึงมึงตัว
มึงแว่นไม่ตัด
โอ้โหไอ้เหยียนหุบปาก
เดี๋ยวไปละ เจอกันพี่น้อง ขาดบอล
โอเค
เจอกันไปละ
ครับผมก็ไม่ได้
คดีน้องกูเสียที่ไหน
อุ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่ต่อคอมโบวะกูจะตอบจับต่อทำไมวะโคตรดื้อ
ไม่ใช่
โคตรซนอ่ะ
ซนเนี่ยใจเกเรโกสินเอ้ยหยอกหยอก
อุ้ย คิดว่าคงจะใจเกเรอันนี้ไม่ได้แล้วครับ
หรืออะไรอ่ะหรือว่าท้าชิโร่หนึ่งหนึ่ง
ใช่
ไอ้พอทำไมเนี่ย
เออใช่ไม่รู้หรอกอ้วน
เอ้าเนี่ย อย่าเหลี่ยมแสง เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะลองแล้ว
เอาตายไอ้เหี้ยเปิดจริงๆงั้นก็โดนเขาฉาไปเลยเอา
หรือว่าทาซานพระเจ้าช่วย
พี่แกงน้องอยู่ผมน้องต่อ
ไอ้แสงรู้ปะ วันนี้กูเจอขาเครียดหลายรอบแหละ คือปกติคนเดียวไอ้เหี้ยเลือดกูแตกหลายรอบแล้ว
พี่ไป
โมอะไร มึงเล่นด้วยเหรอ
เล่นด้วยไงผมโปอยู่
เสียตีนะมีซื้อเหรอ
มากคือผมอ่านใจพี่พูด ตอนที่พี่เล่นผมว้าไปอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
จำได้ไม่มีใครเลยในเรือแค่กูเดียว
ไม่ในชีวิตจริงอะผมว้าไปข้างหลังพี่อ่ะ
ข้างหลังแม่กูอยู่
ไม่ข้างหลัง
อะไรนะ เล่นแม่เลยเหรอ ตายเป็นโคตรซ้ำอ่ะ
ฮะ เล่น
เขาพูดเลิกกัน
สามไงแฮะก็มาใหม่ก็มาได้จริงแม่อยู่ข้างหลัง
เขาพูดเลิกกันแม่นกว่าไอ้ปลายอ่ะที่หลูอ่ะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นผมว่าเล่นเรื่อยๆ
ไอ้ปลายบอกเดี๋ยวโดนโพช็อตนายอ้วน
โอ้โห เล่นโหน่าเกลียด
ก็มาเล่นปืนอ่ะยังไงมันก็โดน
ใครเล่นพีใครเล่นพีไม่
มึงอาจจำได้เลยเล่นมารีน ไอ้แม่มึงเล่นไพเรตป่าวะแล้วกูเล่นมารีนแต่มึงโดนโพช็อตตาย
พี่ชิโร่อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ17ครับผม
อ๋อครับ
โตกว่าไอ้ปลาย4 ปีอ่ะ
พี่ฟู
โดนเมียด่าไปนอนแล้วมั้ง
อ๋อไม่มีโซ
เกี่ยวกับกูอีกนะ ดูมัน
อ๋อโคซียังไม่ตาย
กูต้องส่งไม้ต่อให้พอร์ตวะ
โอ้บานาโคซียังไม่ตาย
เราจะวิ่งผัดกันใช่ไหมเพื่อน
ไม้ผัดไม้ผัด
อุ้ยหลบได้อยู่หลบได้อยู่ยังมีชีวิต
นึกถึงไอซีโอนาโง่เลย
ต่อไปก็ท้อต่อไปก็ปลาย
ไม่น่าเปิดเคียนเล่นเลยว่ะ
พี่ฟูรหัสพี่โดนแฮกเหรอ
ใช่แต่ว่าเพราะว่าพี่มิวไปขู่มันแล้วมันได้เฉยอะ
ได้กลับมายัง
ได้กลับแล้ว
แซงหนึ่งกูไหมกูขอเล่นโฟ
แล้วคือกูรู้คนแฮกนะเว้ยชื่อรหัสหลักมันชื่อสไปซี่คนแฮก
พูดมากแค่ไหมตายอ่ะ จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน
พี่แซงขอตัวนี้หน่อยดิขอไอเซนหน่อยดิพี่
ไอเซนอะไรอ่ะ
มันจะหนีไปไหนวะ
ไอสาระสุดๆไอสาระสุดๆอ่ะไอซุงไอเซน
โอ้ มันหนีแล้วเว้ย
พี่มีตัวอะไรบ้างวะพี่แซง โทษหนักจะได้กลายเป็นโทษเบาเรื่อง
ลุงไปไหนวะ
ว่ากีทั้งคู่อ่ะ คนนึงก็เป็นเลโอคนนึงก็
เหมือนกันเอ้าแล้วกูเด้งไปไหนอ่ะ
หนึ่งในนั้นมีพี่คนสูงด้วย
โดนใจเลย
โอ้ภูมิใจซะด้วย อย่ากูต้องมาความทนนะแซงไม่งั้นกูจะเปิดอัปเดตแหละ
แล้วทำไมพี่ขอ
พร้อมเห็นไหมพอสแผนบีเฮ้ยแผนดีเห็นแผนดีกูไหม
โหเกือบแตก
ไม่ไปไล่ไม่ทันอ่ะวัยรุ่น
กดทำไมวะกูกดเล่นทำไมวะ
เรียบร้อยเอ็มพีก็ไม่เล่นแล้วเรียบร้อย
กูจะกดเล่นทำไมวะ เข้าใจตัวเอง
พอหนึ่งหนึ่งคานาไหม หนึ่งหนึ่งคานาไหมลบหนึ่ง โอเคไม่กล้า
ไม่อยากทำมึงตาย
แต่ว่ามึงทำได้นะเดี๋ยวกูจะจับมึงกูจะต่อยสองสามหมัดอ่ะมันตอนกูช็อตกู
ไอ้วะ skill อีทำบี skill
มึงชนะกูสองตา
จับไม่โดน ชีวิตกู
มึงอยาก2-2
ชีวิตกู
ไม่
มึงอยากตกแบบ22มั้ย
เลยแบบแล้วมึงแบบอยู่ดีก็วูบไหม
มาไอ้ปลายมาว่ายน้ำเลยกูดีกว่ามา
โอ้ฮ่าฮ่าไปไหนอ่ะกูมาแล้ว
เฮ้ยพอดีเหลือศูนย์พอดี
โอ้โหนะ
เจเหลือศูนย์พอดีเรียบร้อยว่าแล้วมันจะมีวันหมดเรียบร้อยครับ Shiro Kung สรุปวันนี้ Shiro Kung ก็ผิดพลาดนะครับ
ผิดพลาดเหรอ
ผิดพลาด
ผิดพลาดใช่ไหมขอรอบแก้มือกับโกศินทร์สักรอบนึงได้ไหม
หารอบแก้มือด้วยเหรอ
ผมสนับสนุนครับ
รอบแก้มือด้วย ตอนที่ Shiro Kung test clan King of Duo มันตึงไหมอะ
ก็มันก็ตึงอยู่นะ
ตึงเท่า Dark King ไหมอะ
Dark King น่าตึงกว่า King of Duo เอาคน test อะไรมาก็ไม่รู้ จริง
เดี๋ยวนี้พวกเดี๋ยวนี้คืออย่างนี้นะ Shiro Kung พวกเล่นโปรมันเยอะไงเลยต้องเอาพวกแบบยกสูงมา test หมดเลย
อ๋อ
กูยกต่ำนะ อุ้ย
อะไรนะ
ไอ้ปายมึงร้องเพลงเมื่อกี้นี้กูสินแบบเข็มแตกเลยเว้ย
โดน
กูกำลังแบบกำลังผจญภัยไง แล้วกูเจอปลาหมึกทอด
ทำโทษ
กูเลยร้องเพลง
อุ้ย
พี่ปายแล้วพี่ปายจะบอกผมได้ไงว่าการ์ดจอพี่การ์ดจออะไร
ไม่บอก ไปขโมยจากบริษัทมา
งกเพื่ออะไรก่อนงกเพื่ออะไรก่อน
เออเพื่ออะไรก่อน
เพื่ออะไรก่อน
คุยอะไรอ้วน
เอาก็เป็น
โอ้พูดคำหยาบ
คำหยาบไม่ดีเลย
ปากเสียไง
เอาแล้วพี่จะด่าผมทำไมล่ะไอ้ว่าเดือดกู
มึงก็เงียบปากไปดีไอ้สัตว์
โอ้โอ้
เกือบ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 
ว้าว
กูจะไม่เอาอีกแล้วกูจะเปิดเคสเล่นแล้วกูจะไม่เปิดเคสเล่นอีกแล้วกูจะไม่เปิดเคสเล่นเกือบแตกเหี้ย
เขาว่าแว่นสีชมพูมันสะท้อนอะไรของพี่ปายวะ
ไปใส่แว่นสีชมพูไง
ไม่ แม่งร้อนบ่อยเกินโอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ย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 ไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ เลี้ยวเรือเลี้ยวเรือต้องเลี้ยวเรือ
พี่โคเจนหนึ่งทุ่มแล้ว
คงก่อนใจเย็น
โอเค
โอ้โอ้โอ้
พี่ปายผม
พอมึงรู้อะไรไหม
ความวง
ว่าจะลาโลกก็ได้
ไปถามโคซินไป
ว่าจะลาโลกก็ได้พอใครจะไปดูวะ ดีอะ ตายกูไม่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 ตาย กูไม่ตายเหี้ย
ก็มันต้องเบ่งพลังคีของมือแล้วหลังจะได้ไม่ต้องตาย
เฮ้ยชิบหาย
โอ้ เดี๋ยวผมจะออกจาก clan KOD แล้วในเมื่อไอซันมันไม่ยอมไปเชิญคนอื่น นี่ bye bye ออกแล้วเรียบร้อย
อินไว้ชิโหลเขาแคนแล้ว
โอเครอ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  เฮ้ยนี่มาแล้วเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่
ครับมันเป็นบุญตาเลย
Dark King
ตาไปนะ
เฮ้ยเข้าหัวแคนเพิ่มเลย
นะชาว Dark King อยากฝากไหมแบบเวลาแบบ test clan นี่แบบต้องทำไงบ้าง ก่อนไป
ทำใจ
อ๋อต้องทำใจเพื่อถึงจะได้เข้า
พอสพอสพอสมึงเป็นคน test บ่อยสุดพูด
โอ้ยแต่เวลา test สาขาหนึ่งยากจริงนะ
อ๋อยาก
test ห้า step
ยากใช่ไหม
test ห้า
เอออธิบายมาเลยอธิบายเป็นข้อๆเลยมา
ต้องแบบละเอียดยิบเลยเหรอละเอียดยิบเลยใช่ไหมโกศินทร์
ได้เดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังวิธีการ test สาขาหนึ่งนะ วิธีการ test สาขาหนึ่งก็คือ test จากคนที่อ่อนที่สุดไปโหดที่สุด
พูดเยอะ
เรียงระดับจาก
อ๋อ
เรียงระดับจากแซงไปนิกไปฟอสไปปายไปโกศินทร์แล้วก็ test ห้าคน test สามเกมถ้าแบบ
วายบินพูดไอ้โง่
แพ้หนึ่งคนอ่ะถ้าแพ้หนึ่งเกมแบบในห้าคนเนี่ยแพ้หนึ่งเกมในห้าคนก็คือไม่ได้ไม่ผ่านเลยอะ
อ๋อ
ไอเจมเนี่ยตึงไอเจมเนี่ยตึง
test โหดจริงคือแบบ KOD นี่เอา test แบบง่ายมากเลยทำไมดูแบบ KOD มัน test ง่ายมากเลยวะไอ้เหี้ยแบบ test มาเปรียบเทียบกับ Dark King อ่ะ
ผมเห็นเคดีเทสสัมภาษณ์ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
แบบ
จะสัมภาษณ์หาได้ไง
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะถ้าชอบใจนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะก็ Dark King นี่ถือว่าถ้าถามว่า test ยากไหมถือว่ายากอยู่นะครับผมนะเป็น clan ที่ test ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดใครอยาก test นะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์ดิส Dark King ไว้นะครับนะมาช่วยแบบไอ้นี่หน่อยละกันนะครับในเมื่อเขาฝากมาให้ test clan Dark King ก็นะครับนะเผื่อแบบใครอยากเข้า Dark King ก็เข้าได้นะครับนะคือต่อให้จะอยู่คนละ clan ก็ไม่เป็นไรนะครับนะคือมัน นะในเมื่อแบบเป็นคนไทยด้วยกันเองอ่ะนะครับผมนะเราจะแตกแยกกันไปทำไมนะครับนะจริงไหม ก็อยู่คนละ clan แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นมิตรกันไม่ได้นะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วนี้ครับ Shiro Kung ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะขอบคุณชาว Dark King ด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับบ๊ายบายครับผม